โต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อิมังปังสุกูระจีวรัง อัสสามิกังไมหัง ปาปุนาติติ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้น ด้วยเสียงเกล้า ขอถวายความเคารพพระอาจารย์พระครูสุตะชลธารสถิตเจ้าอาวาสวัดสถิตชลธาร ขอโอกาสพระเถรานุเถระสามเณรทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาของท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย เท่าที่เวลาอันสั้นๆเล็กน้อยนี้จะเอื้อประโยชน์ให้ตามสมควรสืบต่อไป พระธรรมเทศนาที่อาตมาภาพจะได้แสดงในวันนี้นั้น ได้แก่ประเพณีบุญที่ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ได้ปรารภร่วมใจกันกระทำขึ้นในวันนี้เอง นั่นคือบุญเกี่ยวกับการทอดพระป่า เมื่อได้ยินคำว่าบุญท่านทั้งหลายคงเข้าใจว่าหมายถึงอะไร แต่ส่วนคำว่าทอดผ้าป่านั้นยังมีหลายคนที่ยังไม่อาจเข้าใจนัก ถึงแม้ว่าบุญทอดผ้าป่านี้ท่านทั้งหลายจะได้ยินอยู่บ่อยๆ และมีการปฏิบัติกันอยู่เสมอๆก็ตาม เพื่อให้ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายได้มีความเข้าใจที่ถูกต้อง ในประเพณีบุญทอดผ้าป่านี้หมายถึงอะไร และทำไปเพื่อประโยชน์สิ่งใด และผู้ทำจะได้ประโยชน์อย่างไร ดังนั้นวันนี้อาตมาภาพจะได้แสดงในรายละเอียดของเรื่องนี้ให้เข้าใจ เพื่อจะได้รู้จุดหมายของการทำบุญต่อไป คำว่าทอดผ้าป่ามีคำที่ท่านทั้งหลายพอจะเดาออกอยู่สองคำคือคำว่าทอดผ้ากับคำว่าป่า ทุกครั้งที่ได้ยินคำว่าทอดผ้าขอให้นึกถึงเวลามีคนตาย ที่มีประเพณีอย่างหนึ่งที่พบเห็นกันทุกครั้งไปนั่นคือการทอดผ้าบังสุกุล หรือทอดผ้ามหาบังสุกุล ซึ่งจะทำทุกครั้งไปก่อนที่จะมีการทำการฌาปนกิจศพ การทอดผ้าป่านี้มีนัยยะคล้ายๆกัน ต่างกันตรงที่ว่าการทอดผ้าป่านี้จะกระทำพิธีทอดทิ้งผ้าไว้ในป่า ในสถานที่ที่ไม่มีผู้คนผ่านไปมา เพื่อให้พระรูปที่อาศัยอยู่ในป่ามาพบเข้า และนำไปใช้สอยตามความปรารถนา เพื่อที่จะอธิบายที่มาที่ไปของเรื่องนี้ให้เข้าใจ อาตมาภาพจะได้ลำดับเรื่องการทอดผ้าป่าในสมัยโบราณให้ฟัง เดิมทีเดียวนั้นตามประเพณีนิยมที่มีการถือปฏิบัติกันมา ตั้งแต่ครั้งสมัยพุทธกาลพระสงฆ์ที่เคร่งครัดในธรรมวินัย และมีการถือข้อวัดปฏิบัติด้วยการสมาทานถือธุดงควัตร ตามที่ท่านทั้งหลายนิยมเรียกกันว่าพระธุดงค์หรือพระกรรมฐาน หรือบางทีก็เรียกว่าพระป่า ซึ่งพระธุดงค์หรือพระป่านี้เองเป็นต้นเหตุ และเป็นจุดกำเนิดของประเพณีบุญที่เรียกว่าทอดผ้าป่า ที่ท่านทั้งหลายกำลังมีการทอดถวายอยู่ในเวลานี้ โดยตั้งแต่เดิมนั้นพระธุดงค์ท่านจะถือข้อวัดอย่างหนึ่ง คือท่านจะครองผ้าจีวรเพียง3 ผืนเท่านั้น ถึงแม้ว่าจะมีคนนำผ้าจีวรอื่นๆที่ดีๆมาถวายท่านก็จะไม่รับและไม่เปลี่ยนมาครองผ้าอื่นเป็นอันขาด นอกเสียจากผ้าเก่าๆ3 ผืนที่ท่านครองอยู่ ถ้าสมมุติว่าผ้าที่ท่านครองอยู่คือที่ท่านใช้สอยอยู่นั้นเกิดชำรุดเสียหายหรือถูกคนลักขโมยไป ท่านก็จะออกไปแสวงหาผ้าผืนใหม่จากเศษผ้าขาวที่ชาวบ้านเขาทิ้งตามกองขยะมูลฝอยซึ่งผ้าเหล่านั้นส่วนใหญ่จะเป็นผ้าที่มีตำหนิเช่นผ้าที่ถูกตัดขาดบ้างผ้าที่ถูกไฟไหม้บ้าง เพราะผ้าเหล่านี้ชาวบ้านเขาถือกันว่าเป็นผ้าที่มีเสนียด ไม่เป็นมงคลแล้วจึงได้นำไปทิ้งพระธุดงค์ ท่านก็ไปหามาซักและตัดเย็บติดติดกันเป็นผืนเดียวแล้วทำเป็นจีวรใหม่ของท่านใช้สอยต่อไป หรือบางทีท่านก็ไปนำเอาผ้าห่อศพตามป่าช้าซึ่งคนโบราณในสมัยนั้นบางศาสนามีความเชื่ออยู่ว่า ถ้าเผาศพคนตายจะทำให้คนตายนั้นไม่มีร่าง เมื่อวันสิ้นโลกมาถึงซึ่งพวกเขาเชื่อว่าเป็นวันที่ทุกคนจะต้องกลับฟื้นคืนมาใหม่อีก ถ้าเผาร่างกายเสียแล้วคนคนนั้นก็จะไม่มีร่างกายหรือ จึงไม่อาจมีชีวิตกลับขึ้นมาอีกได้ เพราะความเชื่อนี้เองพวกเขาจึงไม่มีการเผาศพ ได้แต่ใช้ผ้าพันศพไว้แล้วนำไปทิ้งไว้ตามป่าช้า ให้เป็นเหยื่อของกาแล้งและหมาในแทน และพระธุดงค์ท่านก็ได้ผ้าห่อศพนั้นเองมาทำเป็นจีวรใหม่ของท่าน แทนผ้าผืนเก่าที่หายไปหรือขาดชำรุดไป จากความจำเป็นที่แสดงมานี้ทำให้รู้ซึ้งถึงคุณความดีแห่งพระอริยสงฆ์ในสมัยนั้นอย่างหนึ่งคือพระธุดงค์เหล่านั้นล้วนแต่เป็นผู้บริสุทธิ์ถือธุดงค์เพื่อขัดเกลากิเลสในใจของตนเองโดยแท้ ถึงแม้ว่าท่านเหล่านั้นจะบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ตามแต่ท่านก็ยังถือธุดงค์ในเรื่องการครองผ้าจีวรท่านอยู่อย่างเคร่งครัด ดังนั้นถ้าเราต้องการที่จะถวายผ้าจีวรใหม่ๆแก่ท่านโดยตรง ก็ต้องบอกตรงๆว่าผิดหวังเพราะท่านไม่รับและหมดโอกาสที่จะถวายกับท่านได้ในเรื่องพระที่ถือธุดงค์ข้อนี้ มีพระมหากัสสปะเป็นตัวอย่างและเพื่อให้เห็นภาพพจน์ในเรื่องนี้ละเอียดขึ้น อาตมาภาพจะได้นำเรื่องราวของท่านมากล่าวให้ฟังเป็นส่วนประกอบดังนี้ พระมหากัสสปะรูปนี้เดิมทีเดียวท่านมีชื่อเรียกว่าปิปผลิ เป็นบุตรชายของท่านเศรษฐีคนหนึ่งผู้ที่ร่ำรวยเงินทองมีทรัพย์สินรวมกันมากกว่า80 โกฏิ ถ้าจะนำมาเปรียบเทียบกับยุคปัจจุบันนี้แล้วก็มีมากนับเป็นพันๆล้านบาทเลยทีเดียว และยิ่งเงินทองในสมัยนั้นเป็นเงินจริงๆทองจริงๆด้วยแล้ว ยิ่งมีค่าสูงยิ่งกว่าเงินทองในปัจจุบันนี้หลายเท่านัก เพราะทุกวันนี้เงินเป็นเพียงแค่กระดาษคุณค่าจริงๆนั้นแทบไม่มี แต่มีค่าเป็นตัวเลขนับกันเป็นจำนวนได้จับจ่ายซื้อขายได้ตามค่าที่ระบุไว้ที่กระดาษเท่านั้น ตระกูลของท่านปิปผลินี้เป็นตระกูลใหญ่ มีข้าทาสและบริวารนับร้อยนับพัน และท่านก็ได้บริหารงานนั้นแทนบิดา ตั้งแต่ตอนยังวัยหนุ่มแน่น แต่การที่ต้องดูแลทรัพย์สินจำนวนมากนั้นทั้งต้องดูแลสั่งงานคนงานนับร้อยนับพัน คนให้ทำงานทุกๆวันเป็นเหตุให้ชายหนุ่มปิปผลิคนนี้รู้สึกเบื่อหน่ายต่อชีวิตของฆราวาสมากขึ้นทุกวันทุกวัน เพราะในแต่ละวันนั้นต้องเหน็ดเหนื่อยและเสียอารมณ์กับลูกน้องเพราะทำงานได้ไม่เป็นไปตามที่ต้องการ แถมบางครั้งยังทำให้สินค้าแตกหักเสียหายอีกด้วย ท่านได้บริหารงานธุรกิจของวงตระกูล มาจนวัยล่วงเลยมาจนถึงร่วม30 ปี บิดามารดาเฝ้าสังเกตดูพฤติกรรมของท่านอยู่ และสังเกตเห็นว่าท่านเป็นคนเงียบๆชอบความสงบ ไม่คบหากับสตรีหรือชายหนุ่มอื่นๆทั้งบิดาและมารดาต้องตัดสินใจเสาะแสวงหาสตรีมาให้ และจับท่านเข้าพิธีวิวาห์กับธิดาสาวสวยคนหนึ่งชื่อว่าภัททกาปิราณี ซึ่งเธอเป็นบุตรของเศรษฐีอีกตระกูลหนึ่งเช่นกัน โดยบิดามารดาของทั้งสองฝ่ายเป็นผู้จับคู่ให้ ซึ่งทั้งสองไม่รู้จักกันมาก่อนถ้าเป็นภาษาไทยเราเขาเรียกว่าประเพณีคลุมถุงชน คือเจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่รู้จักกันมาก่อนแต่แต่งงานกันเพราะผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเห็นดีเห็นงามร่วมกัน ประเพณีคลุมถุงชนในครั้งนั้นทำให้หนุ่มปิปริ และภัทกาปิลานี เหมือนดำน้ำมาเจอกันเพราะทั้งสองคนเป็น ที่มีความคิดคล้ายๆกันคือมีความเบื่อหน่ายต่อการดำรงเพศคฤหัสถ์เหมือนกัน หลังจากที่ทั้งสองได้แต่งงานกันแล้วทั้งสองคนได้ทำกติกาต่อกันว่า เราจะไม่ผิดประเวณีต่อกัน และรักษาพรหมจรรย์กันทั้งสองฝ่าย โดยไม่มีความสัมพันธ์กันฉันสามีภรรยาเลย ในที่สุดทั้งสองคนได้ชักชวนกันออกบวชเป็นฤาษี และตาปัสสีนี คือดาบสผู้หญิงโดยทิ้งทรัพย์สมบัติมากมายไว้ข้างหลังอย่างไม่อาลัย ทั้งสองคนได้ออกจากเมืองไปด้วยกัน เมื่อไปถึงทางสี่แยกแห่งหนึ่งทั้งสองได้แยกย้ายกันไปคนละเส้นทาง โดยก่อนจากกันได้ทำสัญญากันไว้ว่าถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดได้พบพระอรหันต์ก่อน หรือได้บรรลุธรรมก่อนขอให้นำธรรมนั้นๆมาบอกแก่อีกฝ่ายหนึ่งด้วย ในตอนนั้นพระศาสดาของพวกเราเพิ่งจะได้ตรัสรู้ใหม่ๆยังไม่มีใครทราบว่าพระองค์เป็นพระพุทธเจ้ามากนัก วันหนึ่งฤาษีหนุ่มปิปลิได้มาพบกับพระพุทธเจ้าเข้าโดยบังเอิญพระพุทธเจ้าได้ตรัสถามฤาษีหนุ่มว่า ใครเป็นศาสดาของท่าน ท่านบวชเพื่อใคร ธรรมะในศาสดาของท่านสอนว่าอย่างไร เมื่อถูกถามเป็นชุดเช่นนั้น ท่านปิปลิได้ตอบไปตามความจริงแบบซื่อๆว่า ข้าพเจ้าไม่มีใครเป็นศาสดา ข้าพเจ้าไม่ได้บวชตามใครมา ธรรมะใดๆของข้าพเจ้าไม่มี แต่ข้าพเจ้าบวชเพื่ออุทิศตนต่อพระอรหันต์ ถ้าในโลกนี้มีพระอรหันต์การบวชของข้าพเจ้าก็บวชเพื่ออุทิศตนต่อพระอรหันต์เท่านั้น และขอเป็นสาวกของพระอรหันต์พระองค์นั้น หลังจากที่ฟังท่านปิปลิฤาษีพูดจบ พระพุทธเจ้าได้แสดงพระองค์ว่าเป็นพระอรหันต์และไม่ได้แสดงธรรมใดๆแก่ท่านปิปลิเป็นพิเศษ เพื่อโน้มน้าวให้ท่านเป็นลูกศิษย์แต่อย่างใด แต่พระพุทธองค์ได้ทรงแนะนำวิธีการปฏิบัติตน สำหรับผู้ที่ต้องการเป็นพระอรหันต์ ให้ท่านถือไปปฏิบัติ3ข้อคือ 1. ให้มีความเคารพยำเกรงในภิกษุทั้งหลายผู้ที่กำลังปฏิบัติตนไปสู่ความเป็นพระอรหันต์อยู่ 2. เมื่อฟังธรรมใดๆพึงพิจารณาเนื้อความให้ละเอียด 3. ให้เฝ้าสังเกตพิจารณาดูร่างกายของตน อยู่ทุกขณะ เมื่อท่านปิปลินำไปปฏิบัติเพียงไม่กี่วัน ทำให้ท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ และภายหลังท่านได้นับถือพระพุทธเจ้าเป็นพระศาสดา และท่านปิปลินี้เองเป็นรูปเดียวในพระศาสนาที่พระพุทธเจ้าไม่ได้บวชให้ แต่พระองค์ทรงถือว่า โอวาท3ข้อที่ทรงแนะนำไปนั้นเปรียบเสมือนการให้อุปสมบทแล้ว ดังนั้นท่านจึงเป็นพระภิกษุสาวกของพระพุทธเจ้ารูปหนึ่งเช่นกัน หลังจากบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วท่านได้ถูกเรียกชื่อใหม่ว่าพระกัสสปะ ตามชื่อของตระกูลแต่เนื่องจากพระที่มีชื่อว่ากัสสปะเหมือนกับท่านนั้น มีกันหลายรูปเพื่อเป็นการยกย่องท่านและเห็นว่าท่านเป็นผู้ใหญ่ พระสงฆ์ทั้งหลายจึงขนานนามท่านว่ามหากัสสปะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เนื่องจากว่าท่านมหากัสสปะรูปนี้เป็นคนมักน้อยและมีอุปนิสัยอยู่แบบสันโดษ ท่านชอบอยู่เฉพาะในป่าชอบถือธุดงค์อยู่เป็นประจำทุกวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการถือครองผ้าจีวรเป็นวัตร โดยท่านจะไม่ยินยอมรับผ้าจีวรที่ชาวบ้านเขานำมาถวายด้วยมือเป็นอันขาด ผ้าจีวรที่ท่านถือครองอยู่นั้นล้วนแล้วแต่หามาได้จากกองขยะมูลฝอยทั้งสิ้น หรือจากผ้าห่อศพในป่าช้าผีดิบเท่านั้น และท่านยังเป็นพระสงฆ์เพียงรูปเดียวเท่านั้นที่พระพุทธเจ้าทรงแลกเปลี่ยนผ้าจีวรของท่านมาห่มด้วย นอกจากนั้นพระพุทธเจ้าไม่เคยทรงจีวรร่วมกับพระสงฆ์รูปอื่นเลย นอกจากผ้าจีวรของท่านพระมหากัสสปะรูปนี้เท่านั้น เพราะเรื่องนี้เองจึงเป็นที่มาของบุคคล ที่หวังบุญกุศลจากทานคือถ้าต้องการที่จะถวายผ้าจีวรกับพระธุดงค์ ที่ท่านถือผ้าจีวรเป็นวัตรแล้วดังเช่นท่านพระมหากัสสปะนี้มีทางเดียวเท่านั้นที่ถวายกับท่านได้คือการนำผ้าของตนนั้นไปทิ้งไว้ตามป่าตามต้นไม้ เพื่อให้พระธุดงค์ที่ต้องการผ้าจีวรมาพบเข้าแล้วนำผ้านั้นไปทำเป็นจีวรของท่านต่อไป วิธีการนี้เองจึงเป็นประเพณีนิยมต่อมา และเรียกกันว่าการทอดผ้าป่า คือการนำผ้าไปทิ้งไว้ตามป่าดังเรื่องที่แสดงมานี้ ถึงแม้ว่าผ้าที่เรานำไปทิ้งไว้ตามป่านั้นจะไม่มีเครื่องรับประกันว่าพระธุดงค์เหล่านั้นจะเดินมาพบ แต่ก็ด้วยเจตนาบริสุทธิ์ที่ต้องการถวายต่อท่าน โดยมุ่งหวังจะให้ท่านนำผ้านั้นไปนุ่งห่มต่อไป ผู้ที่ถวายโดยวิธีนี้ก็ถือว่าได้บุญแล้วเพราะเจตนาบริสุทธิ์ตั้งแต่ตอนทำเช่นเดียวกันกับการทำบุญด้วยวิธีอื่นๆเช่นการถวายอาหารบิณฑบาตหรือการถวายของอื่นๆซึ่งผู้ถวายก็ได้บุญแล้วตั้งแต่ตอนที่ถวายแล้วไม่ว่าอาหารนั้นพระท่านจะได้ฉันหรือไม่ฉันก็ตาม หรือเช่นเรานำสังฆทานไปถวายพระหรือนำหนังสือไปถวายผู้ถวายล้วนได้บุญแล้วแต่ตั้งแต่ตอนที่ถวายจบ การต่อไปนั้นท่านจะใช้สอยสังฆทานนั้นหรือไม่หรือจะอ่านหนังสือที่ถวายนั้นหรือไม่ไม่สำคัญ แต่ที่สำคัญคือผู้ถวายได้บุญไปแล้ว การทอดผ้าป่าก็เช่นเดียวกัน เมื่อผู้จะถวายมีจิตศรัทธาและรู้ว่าพระธุดงค์ที่ครองผ้าจีวรเช่นนั้นพักอยู่ละแวกใด จึงได้นำผ้าที่ต้องการถวาย ท่านไปทิ้งไว้ในละแวกนั้นโดยตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าพระคุณเจ้าต้องการผ้าจีวรแล้วไซ ขอจงนำผ้าจีวรนี้ไปเถิดข้าพเจ้าขอถวายผ้าจีวรนี้แด่พระคุณเจ้าเพียงเท่านี้ก็ถือว่าได้ถวายผ้าจีวรกับท่านแล้ว ต่อจากนั้นจึงได้ทิ้งผ้านั้นไว้ณที่นั่นเองโดยไม่ห่วงพะวงว่าใครจะมาพบเข้าและนำไปทำอะไรทั้งนั้นเพราะสิ่งที่ต้องการ คือถวายผ้ากับพระป่า ที่ถือธุดงค์ได้สิ้นพิธีกรรมของเราแล้วและถือว่าท่านได้รับของแล้ว เมื่อพระธุดงค์ที่ต้องการผ้าจีวรใหม่มาพบเข้า ท่านก็จะ ชักบังสุกุลเอาผ้าผืนนั้นพร้อมกับท่องคำว่า อิมังปังสุกูระจีวรัง อัตตามิกังไมหังปาปุนาติ ดังคำภาษิตที่อาตมาภาพยกขึ้นกล่าวไว้ตั้งแต่แรกนั้น เพื่อให้รู้ว่าท่านพิจารณารับเอาผ้าผืนนั้นเป็นของท่านแล้ววิธีการนี้เรียกว่าวิธีทอดผ้าป่า เพื่อให้พระป่าได้ใช้สอยเป็นการสำคัญแต่ในปัจจุบันนี้การที่จะไปรู้ว่าพระธุดงค์อยู่ที่ไหนบ้างนั้นคงเป็นเรื่องที่ลำบากอยู่ และอีกอย่างหนึ่งประเพณีการทอดผ้าในทุกวันนี้ได้พัฒนาไปมากแล้วไม่ใช่มีเฉพาะ ผ้าจีวรอย่างเดียวเท่านั้นแต่มีเครื่องอัฐบริขารอย่างอื่นเพิ่ม เข้ามาอีกหลายอย่างด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องจตุปัจจัย เพราะปัจจุบันนี้ท่านทั้งหลายนิยมทำบุญแบบรวมๆกันทำ โดยมุ่งหวังมากไปกว่าการถวายผ้าจีวรเพียงอย่างเดียว และมุ่งหวังเพื่อหาปัจจัยมาจัดสร้างวัดวาอารามด้วยเช่นการสร้างโบสถ์วิหารเป็นต้น ซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วเจตนาเดิมที่ต้องการทอดผ้าป่าตามแบบโบราณนั้นได้เปลี่ยนไปบ้างแล้วแต่อย่างไรก็ตาม ร่องรอยของการทอดผ้าป่าก็ยังปรากฏให้เห็นอยู่ คือผ้าจีวรที่พาดอยู่ตามกิ่งไม้ ที่ตั้งเป็นกองผ้าป่ามาด้วยและยิ่งกว่านั้นต้นไม้ที่นำมากับกองผ้าป่านี้ยังมีการออกดอกเป็นใบ เป็นจตุปัจจัยแบงก์ต่างๆอีกด้วย ถึงแม้ว่าจุดประสงค์เดิมและเป้าหมายเดิมของการทอดผ้าป่านั้นดูจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างตามกาลตามเวลาแล้ว แต่ถ้าดูโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่ามีการพัฒนาขึ้นเพื่อให้เกิดผลประโยชน์รูปธรรมมากกว่าเดิมตามที่กล่าวแล้ว นี่คือที่มาของการทอดผ้าป่าตามที่ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ได้ร่วมใจกันนำผ้ามาทอดถวายในวันนี้ เพื่อให้ได้บุญกุศลเพิ่มมากขึ้นในตอนถวายผ้าป่านี้ ขอให้ญาติโยมทั้งหลายได้น้อมจิตอุทิศผ้านี้ต่อพระธุดงค์ทุกรูปในป่า ที่มีพระมหากัสสปะเป็นตัวอย่างมีพระพุทธเจ้าเป็นพระประธาน และขอให้น้อมจิตถวายของบริวารทั้งหลายที่นำมาพร้อมกับผ้าป่านี้เพื่อให้ออกดอกออกผล นำไปสู่การพัฒนาวัดวาอารามของเรา ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป ซึ่งจะทำให้บุญที่ท่านทั้งหลายทำร่วมกันในวันนี้ เพิ่มบุญขึ้นไปอีก2 เท่าคือได้ถวายผ้าจีวรอุทิศต่อพระอริยสงฆ์และเป็นพระอรหันต์ที่ทรงคุณ ธุดงค์ด้วยและยังได้นำดอกผลที่เป็นของบริวารนี้ มาบูรณวัดวาอารามของเราให้เจริญอย่างสมบูรณ์แล้วในวันนี้ ในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย มีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ที่ได้นำ ผ้าป่ามาทำบุญในวันนี้จงพบแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งปวง เมื่อกลับไปบ้านขอให้ธุรกิจการงานของทุกท่านออกดอกออกผลเป็นเงินเป็นทองเต็มบ้าน เหมือนต้นผ้าป่านี้ด้วยทั้งเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ เพียบพร้อมด้วยลาภยศสรรเสริญสุขทุกทิพานาทีการด้วยกันทุกทุกท่าน อาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนามาก็เห็นว่าพอสมควรแก่กาลและเวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้
สาธุ